คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเควส Griffith ในแมป Anime Ranger X นะครับ ดูจบคุณผู้ชมได้ตัวละครนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะแปลเควสให้คุณผู้ชมฟังนะ มี 3 สิ่งให้คุณผู้ชมเตรียมนะครับ อย่างแรกนะครับที่ต้องเตรียม 1. ตัวละคร damage หลักของคุณที่คิดว่าเก่งที่สุดในทีมนะครับ 2. ประตู Eclipse Portal นะครับเลเวล1หรือเลเวล3ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ วิธีการหาคือหาจาก Ranger ด่านสุดท้ายนะครับ แล้วก็อย่างที่3ครับก็คือ Crying Behelit Soul นะครับ วิธีการหาก็คือหาจากประตูนี้แหละ Soul จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหม เตรียมมาทั้งหมด 3 อันนะครับ พอคุณผู้ชมได้ทั้งหมดครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเควสกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลแบบไวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจก็ลองไปดูที่คลิปใหญ่หน้าช่องผมได้นะ มาเริ่มมาเลยไปที่เควสนะครับ Trial แล้วก็อันนี้นะครับคุณผู้ชม Falcon Darkness นะครับ อันแรกเลยนะครับเขาให้เราใช้ 1 ตัวละครนะครับในประตูเลเวล3แล้วก็เควส2นะครับให้ใช้ตัวละครโดยมี Crying p e l i s o ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับประตูที่ 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับทั้งหมด 1 ครั้งนะครับเควสที่3นะครับให้เราจัดการประตูทั้งหมด 50 ครั้งนะครับ1หรือ 3 ก็ได้นะแล้วก็เควสที่4ครับได้รับตัวละคร Berserker ไอตัว Berserker เนี่ยคุณผู้ชมต้องเอาตัว Black Sword Man ในตู้สุ่มเนี่ยเอาไป EVO ให้เป็นตัว Berserker นะครับก็จะผ่านนะครับแล้วก็เควสที่5นะครับได้รับตัว Skeleton Knight อยู่ในประตู 1 หรือ 3 นะผมแนะนำว่าให้ลง 3 นะครับ พอคุณผู้ชมเนี่ยทำเควสนี้จบ มันก็จะให้เรากด quest complete ตรงนี้นะครับ พอคุณผู้ชมกด quest complete เนี่ยมันก็จะได้อันนี้มาครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นไหมพอคุณผู้ชมกดคลิกไปปุ๊บมันก็จะมีให้เลือก Light หรือ Darkness ผมแนะนำว่าให้เลือก Light ก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจเนี่ยเข้าไปดูคลิปใหญ่ที่หน้าช่องผมได้นะ